ฮัลโหล อืม เตรียมตัวนะคะ จะไป ทำงานที่เรารักกันนะคะ งานอะไรอืมเสาร์อาทิตย์ก็จะสอนพิเศษนะ แล้วก็อาทิตย์นี้ก็อ่า จะต้องซ้อม เอ่อเพื่อแข่งทักษะวิชาการระดับกลุ่มด้วย อืมวันนี้ก็จะไปเจอเด็กๆนะคะ คุณสาน่ารักอีกแล้วว่าคุณสามารถคุณสาเตรียมของกินไว้ให้ เรียกว่าของว่างไหมแต่มันเยอะมาก เออ อะไรเลย น้ำเปล่า นมเปรี้ยว เรียกของว่างไหมใหญ่ขนาดนี้ อืม ขนมปังฮอวี สองคู่จุกๆไปเลย อือฮึ อืมแล้วก็ช่วงนี้อะไรคะ แก้วมังกร อืม ก็จะเตรียมแก้วมังกรให้เราด้วย อืม เรียกอาหารว่างไหมคือกล้องใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าเราอีกเพื่อนๆ โอเค อืมแล้วก็เมื่อคืนนี้คือไอไอไม่หยุดไอบ้าไอบอไออะไรจริงจังเบอร์นั้นก็ไม่รู้นะ นางก็เตรียมยาอม เป็นเม็ดอม ชื่อเรียกยากมากเลยแต่เราก็แบบเออกินแล้วมันดีมากเลยนะ มันชุ่มคอดีอะไรเงี้ย หรือเพื่อนๆมียาดีก็แนะนำเราหน่อยนะ แล้วก็ช่วงนี้คือตาแดงมากเลยนะ เราต้องไป พบคุณหมอมา ต้องมียาหยอดตาสองตัว อืม โอเคเดี๋ยวขอหยอดตัวแรกก่อน ไหวไหมหลอดไหม จริงแล้วว่าเราทำเองเราก็โอเคอยู่นะ เออ อืม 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 โอเค อีกตัวนึงเขาบอกว่าให้ห่างกันห้านาทีนะ มันเป็นยาฆ่าเชื้อ โอเค เตรียมตัวออกเดินทางได้ ไปเจอเด็กๆกัน บ๊ายบายอ่ะ